สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไมโครโฟนไร้สายนะครับ เป็นไมค์ลอยคู่นะครับ Shure GLXD สี่ Pro นะครับ เป็นเป็นงานก๊อปนะครับ เป็นงานก๊อปจริงๆไม่เคยคิดที่จะซื้ออ่าไมโครโฟนงานก๊อปที่ความถี่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แต่ว่าเห็นภาพโฆษณาเห็นคำอธิบายแล้วเนี่ย ในโฆษณาเนี่ยมันดูเวอร์วังอลังการดูหรูหรานะครับ ดูน่าใช้มาก ราคามันแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพกับราคามันจะสมน้ำสมเนื้อกันไหมนะครับ ก็ห่อมาก็มีแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจก็ดูดีนะครับ แพ็กเกจครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตัวรับสัญญาณนะครับ แบบเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็สายถ่าน มีตัวกันไมค์กลิ้งให้สองอันนะครับ มาดูตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์ ตัวไมค์ก็ออกแบบเป็นทันสมัย ไม่มีโลโก้นะครับ ไม่มีโลโก้นะครับ ไม่มีโลโก้ Shure นะครับ ไมค์ก็เบาๆ เป็นพลาสติกเบาๆนะครับ หัวไมค์นะครับ หัวไมค์ก็ธรรมดาเลยนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นแบบป๊อกแป๊กนะครับ กดทีสั่นสะเทือนถึงดวงดาวครับ สั่นสะท้านทั้งไมค์เลยครับ ตอนตอนแป๊กทีนึงเนี่ยนะครับ สั่นสะท้านไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้หรูหราเหมือนในภาพโฆษณานะครับ แต่ก็ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ สั่นสะเทือนนะครับ แป๊กแป๊กสั่นสะเทือนเลยนะครับ อ่า ก็มีถ่านมาให้พร้อมใช้งานนะครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์มีมาให้นะครับ อ่า มาดูตัวรับสัญญาณนะครับ โอ้โห มัน มันก้องแก๊งมากเลยครับ ด้านไหนอยู่บนนี่ฮะ เขาโฆษณาว่าเป็น ยู เอช เอฟ นะครับ รับสัญญาณได้ สองร้อย เมตรนะครับ แต่ว่าดูแล้ว หืม ไม่รู้ข้างในมีอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ มีวอลลุ่มให้สองด้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ชุดมัน นี่นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ คือในภาพโฆษณามันก็ดูเหมือนจะเป็นพลาสติกเกรดดี หรือว่าเป็นโลหะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ ตามราคานะครับ เอ่อห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเกิดว่า เด็กๆทำร่วงหล่นหายหรือว่าเอาไว้ให้เพื่อนยืมไปใช้อย่างนี้ก็ ไม่เสียดายนะครับ อันนี้อ่ะ นะครับ ก็ถือว่าราคาประหยัดนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท Lazada Shopee นะครับ คนที่ชอบดูพวกเครื่องเสียงพวกไมโครโฟนลำโพงอะไรเงี้ย มันก็จะชอบเด้งขึ้นมาให้เราเห็นแล้วก็เห็นแล้วมันก็ อดใจไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันดูสวยแล้วเขาก็โฆษณาว่าโอ้โหมันเสียงดีออกงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าดูแล้ว เอาแค่พอได้ใช้งานในบ้านก็พอนะครับ เพราะแล้วเป็นความถี่ที่ ไม่รู้ความถี่ย่านไหนด้วยนะครับ ตัวจอเนี่ยก็น่าจะเชื่อถืออะไรไม่ได้นะครับ น่าเป็นจอหลอกเป็นแค่ไฟส่องไฟส่องขึ้นมานะครับ ใส่เลขเอาไว้แล้วแล้วไฟส่องขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ความถี่ก็ไม่รู้คลื่นไหน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูกันเลยนะครับ ตัวไมค์จะเป็นแบบใส่ถ่าน เอ เอ นะครับสองก้อนนะครับ มีแถมมาให้นะครับ เป็นถ่านแบบ กำลังเริ่มใกล้จะบวมแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เลียนแบบเลียนแบบของดีมานะครับเลียนแบบของแพงมานะครับ ก็โลโก้ก็ทำเอาไว้แล้วนะครับ จะใส่เลขอะไรไว้ก็ได้ นะครับ เพียงแค่มีไฟส่องข้างล่างเฉยๆนะครับ ตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่างมาจากข้างใน ซึ่งเลขอะ ซึ่งเลขก็จะเป็นเหมือนพวกสติกเกอร์พวกอะไรที่แปะเอาไว้แล้วนะครับ เป็นไฟส่องเข้ามาข้างในนะครับ เปิดไมค์นะครับ นะฮะไฟติดนะครับหกสามนะครับ หกห้านะครับเจ็ดหกห้าเจ็ดหกสามนะครับ เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสามนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามเช็คฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็คเช็คเช็คฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็คฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็ค นี่นะครับก็เสียงจากไมค์นะครับเดี๋ยวลองปิดเปิดจะดังอะไรไหมนะครับ อ่า ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็ค ก็มีหอนนิดหน่อยนะครับอยู่หน้าตู้ลำโพงนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสรุปเลยนะครับ พอใช้ได้นะครับ การดูดเสียงอะไรเนี่ยพอใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเรื่องความใสความคมของเสียง อออกจะแนวอู้อู้อี้อี้นิดนึงนะครับ เสียงจะไม่คมใสเท่าไหร่นะครับก็แต่ว่าการดูดเสียงการอะไรถือว่าพอใช้ได้นะครับสามารถซื้อมาใช้งานได้นะครับซื้อมาใช้งาน ในราคาประหยัดได้นะครับถือว่าโอเคพอใช้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ